XRP ดิ่งทะลวงแนวรับสำคัญที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ ตลาดแดงฉาน นี่คือสัญญาณเตือนของตลาดหมีเต็มรูปแบบ หรือเป็นแค่การสลัดรายย่อยครั้งสุดท้าย
สภาวะตลาดตอนนี้เต็มไปด้วยความกลัวขั้นรุนแรง ดัชนีความกลัวความโลภดิ่งลงไปอยู่ที่ระดับ ยี่สิบเอ็ด เราเห็นการเทขายอย่างบ้าคลั่ง แต่ท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดนี้ มีความเคลื่อนไหวบางอย่างที่สำคัญอย่างยิ่งยวดซ่อนอยู่
แล้วเราจะมาดูกันว่าทำไมการตัดสินใจขายในจังหวะนี้ ถึงเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด และมีปัจจัยอะไรบ้างที่กำลังรอพลิกเกมทั้งหมดอยู่เบื้องหลัง มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากจากนักกลยุทธ์ เอเกรสคริปโต เขาบอกว่าการเทขายตอนนี้มันสวนทางกับตรรกะทุกอย่างโดยสิ้นเชิง ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น
เขาให้เหตุผลไว้ ห้า ข้อที่ชัดเจนมาก ข้อแรก เขาเรียกจุดนี้ว่าโซนขายด้วยอารมณ์
โซนขายด้วยอารมณ์
ใช่ มันคือจุดที่นักลงทุนรายย่อยทนแรงกดดันไม่ไหว แล้วเทขายทุกอย่างทิ้งด้วยความตื่นตระหนก ไม่ใช่การตัดสินใจที่มาจากแผนการหรือกลยุทธ์เลยแม้แต่น้อย
หมายความว่ามันเป็นการกระทำที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัวล้วนๆไม่ใช่เหตุผล
ถูกต้อง และนั่นนำไปสู่ข้อที่ สอง คือ วัฏจักรในอดีต ประวัติศาสตร์ของ XRP แสดงให้เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ต่อให้มันเป็นตลาดหมีจริง ๆ ก่อนที่ราคาจะลงไปต่อ มันจะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาอย่างรุนแรงเสมอ
เพื่อระบายแรงขายหรือที่เรียกว่า release move
ใช่เลย มันเหมือนเป็นกลไกของตลาด
เท่ากับว่าในอดีตมันไม่เคยดิ่งลงไปตรงๆเลย มันจะมีการดีดกลับให้คนได้ตั้งตัวก่อนเสมอ
ถูกต้อง และนั่นคือโอกาสในการออกจากตลาดที่ดีกว่าจุดนี้มาก ข้อที่ สาม ซึ่งสำคัญมากคือกลยุทธ์ของ Smart Money
กลุ่มทุนขนาดใหญ่
ใช่ คนกลุ่มนี้ไม่เคยขายตอนที่ตลาดเต็มไปด้วยความกลัว พวกเขาขายตอนที่ราคาสูง ทุกคนกำลังมีความสุข ตอนนี้คือเวลาที่พวกเขาสะสมของ ไม่ใช่เวลาขาย
ประเด็นเรื่อง Smart Money นี่น่าคิดมาก มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังรอช้อนซื้อของถูกจากคนที่กำลังตื่นกลัวอยู่ใช่หรือไม่ นี่คือการตั้งใจเขย่าตลาดเพื่อเก็บของหรือเปล่า
เป็นไปได้ทั้งหมด กลุ่มทุนใหญ่ไม่ได้ขายตามกระแส แต่พวกเขาสร้างกระแสหรือไม่ก็ใช้ประโยชน์จากมัน การขายตอนนี้ก็เหมือนการส่งมอบสินทรัพย์ของเราให้พวกเขาในราคาที่ลดกระหน่ำ ข้อที่ สี่ คือ โครงสร้างตลาด
ยังไง
สิ่งที่เราเห็นตอนนี้มันคือการรีเซ็ตเพื่อสร้างฐานใหม่ ไม่ใช่การพังทลายของโครงสร้างราคาโดยสมบูรณ์
ต่างกันอย่างไรระหว่างรีเซ็ตกับพังทลาย
การพังทลายคือทุกอย่างจบสิ้น แนวรับไม่มีความหมาย แต่การรีเซ็ตคือการกลับมาตั้งหลักที่แนวรับสำคัญ เพื่อสะสมพลังขึ้นไปต่อ และแม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เป็นตลาดหมีจริง ๆ การรีเซ็ตนี้ก็ยังสร้างโอกาสให้ขายในราคาที่ดีกว่านี้อยู่ดี
และข้อสุดท้าย
เหตุผลข้อสุดท้ายคือบทสรุปสองทาง ไม่ว่าสถานการณ์นี้จะเป็นแค่การปรับฐานเพื่อพุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ หรือเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดหมีจริง ๆ ทั้งสองสมมติฐานนี้ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเป๊ะ คือ อย่าขายตอนนี้
ภาพมันชัดเจนมากว่าการกระทำตามอารมณ์ตอนนี้มีแต่เสียกับเสีย แต่การมองภาพทางเทคนิคอย่างเดียวคงไม่พอ เราต้องดูด้วยว่านักกลยุทธ์คนอื่นๆ มองเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ภาพที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเคยเกิดมาก่อนแล้วใช่ไหม
ใช่เลย ภาพมันคล้ายกับช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างกับแกะ ตอนนั้นหลังจากการร่วงลงอย่างหนัก XRP ก็ดีดตัวกลับขึ้นไปถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คำถามสำคัญคือ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมหรือไม่ ตอนนี้มีมุมมองจากหลายฝ่ายที่น่าจับตามองมาก
ใครเป็นคนที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้
คนแรกคือ Credible Crypto เขาคือคนที่ทำนายสถานการณ์นี้ได้อย่างแม่นยำ ชนิดที่เรียกว่าน่าขนลุก เขาบอกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนแล้วว่า XRP จะต้องลงมาทดสอบที่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์
เขามองเห็นภาพนี้ล่วงหน้าเป็นเดือน มันเป็นแค่การเดาหรือมีหลักการอะไรอยู่เบื้องหลัง
มันมาจากการอ่านโครงสร้างคลื่นราคาที่ซับซ้อน และเขายังเชื่อมั่นว่า หลังจากการปรับฐานครั้งนี้สิ้นสุดลง เราจะได้เห็นการพุ่งขึ้นครั้งใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิมมาก และจะสร้างจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลได้สำเร็จ แต่ในทางตรงนั้นข้ามก็มีมุมมองที่ต่างออกไป
ใครที่เห็นต่างออกไปบ้าง
Blockchain Backer เขาเป็นอีกคนที่ตลาดให้ความเชื่อถือ เขามองว่าเมื่อราคาหลุดระดับ หนึ่งจุดแปดสอง ดอลลาร์ลงมา รูปแบบการปรับฐานที่เรียกว่า เอ บี ซี ที่เขาเคยคาดการไว้ก็ใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
ช่วยขยายความหน่อย รูปแบบ เอ บี ซี ที่ว่ามันคืออะไร แล้วการที่มันใช้ไม่ได้อีกต่อไป มันส่งผลอย่างไร
ลองนึกภาพรูปแบบ เอ บี ซี ว่ามันเป็นการพักหายใจที่ดีของตลาด คือการเคลื่อนตัวลง สาม จังหวะ A ไป B และไป C เพื่อสะสมพลังก่อนที่จะวิ่งขึ้นรอบใหม่ Blockchain Backer เคยเชื่อว่าเราอยู่ในการพักตัวที่ดีแบบนั้น
แต่พอราคาร่วงทะลุแนวรับสำคัญที่ หนึ่งจุดแปดสอง ดอลลาร์
ใช่ รูปแบบนั้นก็พังไปทันที มันหมายความว่านี่ไม่ใช่แค่การพักหายใจธรรมดา แต่มันเป็นอะไรที่รุนแรงกว่านั้นทำให้นักลงทุนที่ใช้โมเดลของเขาต้องกลับมาวางแผนกันใหม่ทั้งหมด
แปลว่าสำหรับคนที่เชื่อในโมเดลนั้น ความไม่แน่นอนมันเพิ่มขึ้นมหาศาล
ถูกต้อง ขณะที่อีกคนอย่างแซคริกเตอร์เชื่อว่า ระดับราคาปัจจุบันคือฐานที่แข็งแกร่งมาก และการดีดตัวเพื่อระบายแรงขายกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้า ส่วนทอมลีซึ่งเป็นนักกลยุทธ์อย่าง Fundstrat ยังคงมองภาพใหญ่
ภาพใหญ่ที่ว่าคือ
ว่าบิตคอยน์จะทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ภายในสิ้นเดือนมกราคม ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลบวกมหาศาลต่อตลาดคริปโตโดยรวม
เท่ากับว่า เรามีทั้งคนที่มองว่านี่คือจุดต่ำสุดก่อนพุ่งทะยาน คนที่มองว่ารูปแบบทางเทคนิคพังไปแล้ว และคนที่มองภาพรวมตลาดใหญ่ที่ยังเป็นบวกอยู่ แต่แรงเทขายมหาศาลครั้งนี้ มันไม่ได้มาจากแค่ปัจจัยทางเทคนิค หรือความกลัวในตลาดคริปโตอย่างเดียว มันมีเหตุการณ์ใหญ่ระดับโลกที่เป็นเหมือนพายุสมบูรณ์แบบเข้ามาซ้ำเติม
ใช่เลย มันมีแรงกระแทกจากปัจจัยมหภาคที่เขย่าโลกการเงินทั้งใบ นั่นคือการตัดสินใจของธนาคารกลางญี่ปุ่น หรือ บี โอ เจ ที่ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี สิ่งนี้ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั่วโลกในทันที
ทำไมการตัดสินใจของธนาคารกลางญี่ปุ่นถึงส่งผลกระทบได้รุนแรงขนาดนั้น
เพราะญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของโลก และคงอัตราดอกเบี้ยต่ำมานานมาก การขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้ จึงเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินครั้งสำคัญที่นักลงทุนทั่วโลกจับตาดู ผลกระทบแรกที่เห็นคือตลาดหุ้นทั่วโลกอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ Russell สองพัน ตอบสนองในเชิงลบทันที
และปรับตัวลงอย่างรวดเร็ว
ใช่ แล้วตลาดคริปโตก็โดนหางเลขไปด้วยในช่วงแรก โดนผลกระทบเต็มๆ เกิดการล้างพอร์ตสถานะ long หรือสถานะที่แทงว่าจะขึ้น เป็นมูลค่ามากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านดอลลาร์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นว่ามีการใช้ leverage หรือเงินกู้ยืมมาเทรดในตลาดสูงมาก พอตลาดสั่นไหวรุนแรง คนที่ใช้ leverage สูงก็จะโดนบังคับขายเป็นกลุ่มแรก
แต่นี่คือจุดที่เรื่องราวมันกลับตาลปัตร
ในขณะที่ตลาดหุ้นทั่วโลกกำลังแดงเถือก สิ่งที่เกิดขึ้นกับบิตคอยน์และอีเทอร์กลับสวนทางอย่างสิ้นเชิง
ใช่ มันน่าทึ่งมาก หลังจากแรงกระแทกช่วงแรกผ่านไป บิตคอยน์และอีเทอร์กลับดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรง สวนทางกับตลาดหุ้นแบบดั้งเดิม มันเหมือนเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังเริ่มแยกตัวออกจากสภาวะตลาดโลกแล้ว ตลาดสามารถดูดซับการตัดสินใจของ บี โอ เจ ได้อย่างราบรื่นอย่างไม่น่าเชื่อ ค่าเงินเยนกลับอ่อนค่าลง และตลาดหุ้นเอเชียก็ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งเป็นภาพที่ตรงกันข้ามกับความกังวลในตอนแรกโดยสิ้นเชิง
นี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทำไมวิกฤตการเงินโลกถึงทำให้หุ้นตก แต่คริปโตกลับขึ้น มันไม่ควรจะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงเหมือนกันหมดหรือ มันส่งสัญญาณอะไร
มันส่งสัญญาณว่านักลงทุนบางส่วน เริ่มมองเห็นสินทรัพย์ดิจิทัลชั้นนำอย่างบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย
หรือ Safe Haven
ใช่ เป็นรูปแบบหนึ่งที่สามารถใช้ป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนของระบบการเงินแบบดั้งเดิมได้ หรืออีกนัยหนึ่งคือ ตลาดคริปโตมีพลวัตของตัวเองที่แข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดได้ แม้ว่าตลาดโลกจะปั่นป่วนก็ตาม ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า decoupling หรือการแยกตัวออกจากกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนในวงการคริปโตอยากเห็นมาตลอด
เท่ากับว่าเรามีพายุที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ทั้งการเทขายด้วยความกลัวของรายย่อย กราฟเทคนิคที่แตกหัก และข่าวใหญ่ระดับโลกที่เข้ามาซ้ำเติม มันเหมือนกับความโกลาหลโดยสมบูรณ์ แต่คุณกำลังบอกว่า ท่ามกลางเสียงดังและความสับสนทั้งหมดนี้ เราต้องมองข้ามไปดูการเคลื่อนไหวที่เงียบเชียบแต่สำคัญกว่าของ Ripple ใช่ไหม
ถูกต้องที่สุด เพราะในขณะที่ทุกคนกำลังจ้องมองราคาที่ผันผวนรายวัน Ripple กำลังเดินเกมที่สำคัญที่สุดเกมหนึ่งอย่างเงียบๆ พวกเขาประกาศการลงทุนและขยายความร่วมมือกับ ที จี เอ็ม Investments ซึ่งเป็นบริษัทโบรกเกอร์ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ FINRA ในสหรัฐอเมริกา
การจับมือกับโบรกเกอร์ที่ได้รับการกำกับดูแลมันสำคัญขนาดไหน คำว่า FINRA ที่ว่านี้มันคืออะไร
FINRA คือหน่วยงานกำกับดูแลอุตสาหกรรมการเงินของสหรัฐอเมริกา การที่ ที เจ เอ็ม อยู่ภายใต้การกำกับของ FINRA หมายความว่านี่คือบริษัทที่ได้มาตรฐานสูงสุดด้านความโปร่งใสและความน่าเชื่อถือ มันไม่ใช่บริษัทคริปโต no name ที่ไหน แต่เป็นผู้เล่นในระบบการเงินดั้งเดิมที่น่าเชื่อถือ ซึ่งนี่เป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูให้สถาบันการเงินขนาดใหญ่และกองทุนต่างๆ กล้าเข้ามาในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัล
แปลว่า นี่ไม่ใช่แค่การร่วมมือธรรมดา แต่เป็นการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกการเงินเก่ากับโลกการเงินใหม่
มันยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก นี่คือการวางโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินสำหรับลูกค้าระดับสถาบันโดยเฉพาะ ผ่านบริการที่เรียกว่า Ripple Prime เป้าหมายของมันคือการเพิ่มประสิทธิภาพในการเทรด การชำระบัญชี และการบริหารหลักประกันสำหรับลูกค้ารายใหญ่อย่างกองทุน hedge fund หรือผู้จัดการสินทรัพย์
แล้วมันส่งผลต่อ XRP โดยตรงอย่างไร
มันคือการสร้างช่องทางที่ง่าย มีประสิทธิภาพ และน่าเชื่อถืออย่างที่สุดสำหรับสถาบันการเงินขนาดใหญ่ ในการเข้ามาใช้สภาพคล่องของ XRP สำหรับการซื้อขายจริง ๆ มันช่วยลดอุปสรรคและความลังเลของสถาบันเหล่านี้ในการเข้ามาใช้งาน XRP
แต่ภาพที่ไกลกว่านั้นคืออะไร เกมสุดท้ายของเรื่องนี้คืออะไร
เกมสุดท้ายคือการสร้างระบบท่อส่งเงินขนาดยักษ์สำหรับยุคใหม่ของการเงินทั้งหมด พูดง่ายๆ คือ เขากำลังสร้างท่อส่งเงินขนาดมหึมา แต่ไม่ใช่สำหรับเงินธรรมดา แต่สำหรับยุคที่สินทรัพย์ในโลกจริงทุกอย่างจะถูกแปลงเป็นโทเค็นดิจิตอลหรือที่เรียกว่า Real World Assets R W As ซึ่งเป็นคำที่เราจะได้ยินบ่อยขึ้นมาก ๆ ในปี สองพันยี่สิบหก
สินทรัพย์ในโลกจริง หมายถึงอะไรบ้าง ตึก ที่ดินหรือว่าหุ้น
ทุกอย่างทั้งอสังหาริมทรัพย์ หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ งานศิลปะ หรือแม้แต่สิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญา ทุกอย่างจะสามารถถูกแปลงเป็นโทเค็นและซื้อขายแลกเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วบนเครือข่ายบล็อกเชน และ Ripple กำลังวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นศูนย์กลางของระบบการเงินใหม่ทั้งหมดนี้ การร่วมมือกับ ที เจ เอ็ม คือการวางท่อเส้นแรกที่สำคัญที่สุดสำหรับอนาคตนั้น
ถ้าอย่างนั้นขอสรุปภาพทั้งหมดอีกครั้ง จากสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นวิกฤต การเทขายอย่างรุนแรงที่ขับเคลื่อนโดยความกลัว และปัจจัยมหภาค กลับกลายเป็นฉากหลังที่ทำให้เราเห็นภาพการวางรากฐานครั้งสำคัญของ Ripple ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น
ใช่ การเคลื่อนไหวของราคาในระยะสั้น อาจทำให้คนส่วนใหญ่ตื่นตระหนก แต่การวางโครงสร้างพื้นฐานสำหรับสถาบันการเงินในระยะยาว คือสิ่งที่กำหนดมูลค่าที่แท้จริงในอนาคต การเคลื่อนไหวครั้งนี้ของ Ripple อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในโลกการเงิน ที่สินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งมีการใช้งานจริงจะก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญ
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แล้วเจอกันใหม่กับการเจาะลึกครั้งหน้าที่ Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง